วาล์วน้ำนั้นจะให้ผลก็คือที่ผมได้เกริ่นนำแต่แรกว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนวาล์วน้ำเพื่อให้ทรัพยากรนั้นทนขึ้นแต่ performance นั้นด้อยลงก็อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์นั้นต้องการอุณหภูมิที่แปดสิบกว่าจะดีกว่านะครับดีกว่าเจ็ดสิบกว่านะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ นี่ที่เป็นที่มาของรถญี่ปุ่นเหตุใดถึงทรัพยากรน้ำจึงทนกว่ารถยุโรปก็เพราะว่ารถยุโรปนั้น เน้นในเรื่อง performance นะครับจึงกำหนดความร้อนว่าให้น้ำนั้นเกิดการไหลผ่านและก็ regulate นะครับคือ คือเขาเรียกว่า สร้างความสมดุลตลอดเวลาในขณะที่ เครื่องยนต์ ทำงานต่อเนื่องไม่ว่าเราจะเหยียบแปดสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอุณหภูมิความร้อนก็จะ regulate ที่ แปดสิบห้านะครับเพราะว่า รถยนต์ถูกกำหนดไว้ที่แปดสิบห้า ก็ ถือว่า ทรัพยากรนั้น อาจจะห้าปีหรือสิบปีต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ หรือว่า หลายๆท่านก็สังเกตได้นะครับว่า ใช้หม้อพักน้ำจนเหลืองกดแล้วเหมือนกรอบจะแตกเลยนะครับอันนั้นเราก็อาจจะพิจารณาตามนั้นก็ได้หรือว่าจะพิจารณาตาม ตามระยะทางหรือตามระยะปีก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเอาใจใส่นะครับที่ผมมักจะบอกว่า รถคุณวิ่งห้าแสนก็ไม่พังนะครับเพราะว่าเราเอาใจใส่มันนะครับเปรียบเสมือนเมียที่ผมพูดแต่แรกใช่ไหมครับเมียถ้าเราไม่เอาใจใส่นะครับ
<laughs> ใช่ มันก็ไม่เห็นค่ะ
ไม่เอาใจใส่นะครับอย่างน้อยๆพุงพุงก็จะโตขึ้นทุกวันนะครับ
ทุกวัน
อ่าถ้าเกิดชมสวยทุกวันเลยเนี่ยโอ้น้องเอวคอดจังเลยทำไมเนี่ย
อิ่ม
จากสิบปีก่อนจนถึงวันนี้น้องก็ยังเอวคอดเหมือนเดิม
ได้กินอิ่มแน่
นะเมียเมียเมียนี่ไม่เคยยอมกินเลยนะ
<laughs> ไม่
รักษาหุ่นเนี่ย
เราเราได้เราได้อิ่มแน่
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าโทษตัวเองนะครับเอออย่าอย่าอย่าโทษเมียนะครับต้องโทษตัวเองนะครับว่าเราต้องเอาใจใส่และดูแลและก็เป็นกำลังใจพูดจาให้มีกำลังใจนะครับเมียเราก็จะสวยนะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้ต่างไปจากรถเราเลยนะครับถ้าเรารักและเอาใจใส่เนี่ย สำหรับรถ Fiesta รุ่นนี้นะครับคันนี้นะครับผมขับแน่นมากนะครับวิ่งไปแล้วแสนสามกว่า ก็ถือว่า อันนี้ผมกล้าท้าเลยนะครับว่า รถคันนี้ สภาพเนี่ยที่พี่เขาขับมาเนี่ยพังมาแล้วเนี่ย ขับไปสู่รถยี่ห้ออะไรก็ได้เราไปขอขับรถ test drive เขา แล้วเทโค้งนะสับเลนสับไปสับมานะ ผมว่ากินคันนี้ไม่ลงนะถึงแม้รถคันนี้เข้าเข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ในเอ่อที่เก้า
ปีที่เก้านะครับอ่าตีว่าสิบปีไปเลยนะอ่าอ่าอ่า
ที่เก้า อ่าสิบปี
ก็อย่างหนึบนะครับหนึบ ผมไม่รู้ว่าพี่เขาซ่อมอะไรมาบ้างนะ นะมีซ่อมอะไรบ้างยัง
มีแต่จุกจิกเรื่องอุปกรณ์เสริมก็อย่างท่อน้ำหม้อพักนิดหน่อยพวกนี้ยาง
อันนี้หน่อยนี่เถอะโอ้ย เออไอ้นี่มันเรื่องธรรมดาตามอายุมันอ่าอ่า
อ่า ส่วนส่วนอื่นยังครับว่าเที่ยวนี้ก็คือที่ต้องตัดสินใจพาน้องมาหาหมอก็คือถึงเวลา
เออ ครับ
การอายุของแต่ละมันก็เหมือนคนนะครับ
ครับ
ถ้าเหมือน ไม่สบายออดๆแอดแอดไม่ยอมไปหาหมอจะรู้ว่าไม่ไหวแล้วต้องไปแล้วก็ประมาณเดียวกันครับ
คือความหมายคือหมายถึงว่าสุขภาพคนเราเนี่ย
เอ่อ อ่า
ถ้าเราเป็นหวัดเอ่อคัดจมูกปวดฟุงปวดฟัน
แล้วก็ ใช่ก็ไปหายามากิน
หรือร้อนในอะไรเงี้ยท้องเสียอะไรเราก็สามารถจัดการตัวเองได้
เหมือน คือเหมือนฟันโยกมานานนะครับไม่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 กินข้าวไม่อร่อยสักทีถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องถอนฟัน
ไอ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  ไอวันนี้ที่มาหาผมนี่เพราะว่ามันต้องผ่าตัดแล้ว
มันต้องมันต้องแล้ว
ผ่าเองไม่ได้นะอ่าอ่า
อ่า ไม่ได้ครับถ้าผ่าเองก็ตายแน่ครับ
เออ
ตายทั้งรถทั้งคนนะครับ
<laughs> ครับ
เอ่อก็จะมี หลายๆคลิปของ fordbuddy ที่ผมเข้าไปดูเกี่ยวกับคนที่มองกระแสในแง่ลบของ
ครับ
fordbuddy นะครับผมบอกได้เลยครับว่ารถคันนี้นะครับหรือทุกๆคนที่เอามาซ่อม
ครับ ครับ
คุณซื้อเองนะครับคุณซ่อมเองคุณเติมน้ำมันเองคุณจ่ายตังค์เองคือไอ้คนที่มาพูดในแง่ลบมึงไม่ได้เสียตังค์ให้กูนะครับนะอันนี้พูดแบบตามผมนะ
ครับ ครับ <laughs> ครับครับ
อ่าใครที่มองในแง่ลบว่าเออแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นช่างจริงหรือเปล่า เข้ามายัง
ครับ
นะครับคุณลองเข้ามาปรึกษาคุยกันหรือยัง
เอ๊ะเดี๋ยวผมจะถามข้อหนึ่งนะ
ครับ
ผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมหลังจากผมขึ้นวิดีโอไปเยอะๆนี่นะ ผมไม่กล้าเข้าไปดูไอ้ไอ้คอมเมนต์ใต้ใต้วิดีโอเลยอ่ะ
คอม คอมเมน ต์ไอคอมเมนต์ที่ในแง่ลบเนี่ยผมบอกเลยพวกนี้
เออ
กระลัวกระอะไรแล้วจะเรียกว่าอะไรดีผมไม่เข้าใจครับคือคุณไม่ให้ สร้างสรรค์แต่คุณก็อย่าทำลายความคิดของคนอื่นที่เขาจะกำลังจะเอารถเข้ามาซ่อมหรือเปรียบเสมือนกับว่า คุณเจอคนที่กำลังพาแม่หรือพาญาติพาใครก็ได้เขาจะไปหาหมอแต่คุณบอกไอ้หมอนั้นไม่ดีหรอกนะ แล้วถามหน่อยว่า คุณมีญาติไปหาหมอคนนั้นแล้วหรือยังคุณถึงได้พูดว่าหมอคนนั้นไม่ดีนะครับคนที่เขามา fordbuddy แล้วเขา happy กลับไปหลายๆคนเขาไม่พูดมากหรอกครับเขาเจ็บคอ
ไม่จริงๆอะนะผมผมเนี่ยผมยึดหลักอยู่อย่างหนึ่งนะพี่นะ คือคือเนื่องจากผม ผมเนี่ยมีกติกาอยู่ว่าผมส่งมอบรถทุกคันเนี่ยที่เสียเงินกับผมไปในหลักหมื่นเนี่ยนะ ผมก็บันทึกวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐาน เพื่อจะได้เป็นทั้งการันตีทั้งอะไร หรือว่ามีปัญหาอะไร
อ่า
ถ้ามันผิดพลาดผมคุณมาเล่นงานผมได้เลยโดยที่มีหลักฐาน
ผมก็ใช้รถ ผมใช้รถมาหลายคันนะครับ
อ่าอ่า
ผมไม่เคยเจอช่างคนไหนหรอกครับเอารถมาลองก่อนเลยจะซ่อมเพิ่งเจอนี่แหละครับนี่เขาเรียกว่า
<laughs>
จะได้รู้ว่าอาการมันเป็นยังไงไม่ใช่อยู่ๆบอกสงสัยต้องเป็นนู่นสงสัยต้องเป็นนี่เป็นนั่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอารถไปลองนี่ครับคือคนที่จะ ทำการผ่าตัดได้คือต้องรู้ว่าเวลาวิ่งไปเนี่ยรถมีอาการยังไงเขาถึงจะได้วินิจฉัยถูกนี่คือช่างที่ใส่ใจรถผมไม่ได้อวยผม
ครับ อ่าเราเราเรามีจรรยาบรรณในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งซึ่งเราเองเนี่ย
อ่า
เราจึงทำคลิปมามากมายเป็นพันๆวิดีโอนะครับ แล้วก็มีปลิวไปแล้วเป็นพันวิดีโอนะครับเพราะว่า
อ่า
เอ่อเกิดจากเอ่อการร้องเรียนนะครับจากร้องเรียนผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าเอ่อมันเกิดจากการร้องเรียนที่จุดใดนะครับ ซึ่ง fordbuddy นะครับวิดีโอที่หายไปหลายๆท่านถามหานะครับ
ใช่ใช่
เหตุผลก็คือว่า ผมไม่รู้ว่า เอ่อถูกร้องเรียนด้วยเหตุผลอันใดนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นธรรมกับผมเลยนะครับ
อ่า คือหลายๆคลิปที่เราเห็น fordbuddy ทำมีแต่ส่งเสริม Ford ส่งเสริมคนใช้รถคือผมเท่าที่ผมดูนะผม
อ่า
ผมก็ไม่เห็นมีพาดพิงนะแต่เลยไม่เข้าใจฝากถึง YouTube ด้วยก็ได้ครับถ้าอันนี้คือผมอยากรู้ว่าไปไปพาดพิงอะไรตรงไหนคุณก็ลองชี้แจงมาดูนะครับเพราะถ้าหลายๆคลิปผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิป
ครับครับ ครับครับ
fordbuddy นะครับผม
ครับ
ไม่เห็นการพาดพิงนะครับผมมีแต่ว่าเขาจะพูดส่งเสริม Ford ว่า
ครับ
ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แม้กระทั่งระบบเรื่องเกียร์นะครับไม่ไม่มีรุ่นไหนก็ใช้เท่า
ครับ
Ford Fiesta คันนี้ผมเคยเจออยู่คลิปหนึ่งแต่ก็หาไม่เจอแล้วไม่รู้จะลบทำไมนะครับเพราะหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าซื้อเถอะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะมันมี
รวมซ่อมแล้วไม่เกินแสนห้าเลย
อ่าใช่ครับมันมีหมอ
รวมซ่อมอย่างดีนะอ่า
มันมีหมอเฉพาะทางครับคุณจะไปเข้าหมอปลายทางเหมือนเหมือนอะไรเหมือนคุณปวดฟันคุณไปหาหมออะไรอะหมอกระดูกมันก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ มันไม่ตรงประเด็นนะอ่า
มันไม่ตรงประเด็นนะฮะแล้วเรื่องความร้อนนี่หลายๆคลิปทาง fordbuddy ทำไว้ผมชอบมากครับคือรู้เท่าทันก่อนเราจะเอ่อเรื่องความร้อนเนี่ย
ฮะ
นะฮะมันเหมือนกับถ้ารถไปใช้ผู้หญิงใช้ผมเคยเจอคลิปนี้ไม่รู้ใครถ้าเปิดดูลองค้นๆดูอย่างถ้าเป็นผู้หญิงใช้ไม่รู้เรื่องระบบความร้อนเลยแม้กระทั่งการ
ครับ
reset ดูองศาความร้อนอยู่ตรงไหนนะครับผมว่าอันนี้มีประโยชน์
ครับ ครับ ครับ
รู้เท่าทันก่อนอ่าเบอร์เปรียบเสมือนถ้ารถคุณไปพังกลางทางกลางค่ำกลางคืนนะคุณโทรหาใครไม่ได้มันก็เหมือนคุณไปพาลูกไปเที่ยวงาน
ครับ คือคือความรู้สึกอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุขออนุญาตนะครับในการเล่าเล่าสู่กันฟังนะครับว่า
อ่า
รถยนต์เนี่ยเปรียบเสมือนกับบ้านเคลื่อนที่นะครับที่ที่นำพาคนในครอบครัว โดยเฉพาะลูกสาวของท่านนะครับที่ต้องเดินทางไปคนเดียวเอ่อซึ่งความปลอดภัยนั้นเกิดขึ้นจากในรถ เพราะว่าในรถนั้นได้มีทรัพยากรอำนวยความสะดวกเราในทุกๆด้านนะครับ เช่นการปิดประตูล็อกประตูให้อะไรให้นะครับ เพื่อที่จะเป็นกรอบป้องกันเพื่อไม่ให้โจรหรือสิ่งใดที่จะมากระทบกระทั่งถึงคนในครอบครัวของท่านที่ท่านแสนจะรักและแสนจะหวงนะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับ ผมคิดว่ารถยนต์นั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะนำพาเราสู่จากที่หนึ่งแล้วไปอีกที่หนึ่งด้วยความปลอดภัยนะครับ และก็ถ้าถ้าถูกมาเคาะกระจกหรือมาทุบกระจกเราก็สามารถบีบแตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือหยิบคันเร่งหนีหรือชนมันไปเลย
ใช่
ก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
ก็ก็คือวิธีการแก้ แต่สิ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะขับไปเที่ยวแล้วด้วยความหวาดระแวง เช่นลูกสาวจะขับไปเที่ยวที่ใดที่ในเวลาค่ำกลางค่ำกลางคืน แล้วถ้าเกิดรถเสียกลางทางแล้วบรรยากาศมันจะเป็นอย่างไร